อีจีอึน มีแต่ผู้หญิงเหรอ เราไม่ค่อยรู้จักนะผู้หญิงแต่เรารู้จักผู้ชายมากกว่า คิมโกอึน คิม เดี๋ยวเดี๋ยวคิมจีวอน กี่เขา50หรอ50ก็โอ้เยอะนะ พัก เดี๋ยวเดี๋ยวพักน้องผักน้องผักพัก พักอีเฮ พักชินเฮ เดี๋ยวเฮีย พักชินเฮ พักโบยอง แต่ถ้าผู้ชายก็จะรู้จักกว่านะผู้หญิงแบบนิดนึง รู้จักผู้ชายมากกว่า ซนเยจิน ชินมินอา ก็รู้จักเยอะอยู่นะ ยุนอา SNSD อิมยุนอา นา นาอะไร นาอิน อินยอง อิน อิน ยูอินอาไอสัตว์ยูอินนายูอินนา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอเยจี น่ารักอ่ะนางน่ารักมากเลย มุนกายอง ซงไม่ใช่อีคยองอีคยองซองอีซองคยอง อีซองคยอง อีคยองซองวาซานคริสตัน คริสตันจอง คิมดามี่ เดี๋ยวเบาเสียงก่อนนิดนึงเดี๋ยวแบบ คิมดามี่ 19แล้วนะทุกคน โอ้ย ไอสัตว์ จอนจียอน